อย่าโยนหมดนะของของว่า
จับลูกไว้เด้อเดี๋ยว จับลูกไว้จับลูกไว้
โอ้โหอาปากเต็มเลยต้าใช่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 
นี่
เอาไปกินไปปลายักษ์หลาย
เดี๋ยวพึ่งพึ่งไปอีก
ไอ้ลูกปอ มานี่ดิ
เต็มเลยโอ้
แขนใช่
ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เอ๊ะ ตัวเบอเริ่มเลยค่ะ
เอา อาปากมาแล้ว
เอาให้ลูกมั่งให้ลูกมั่งพอละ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 
โอ้โห ไปทางนั้นดิ
โอ้อยู่ทางนั้นเต็มเลย
เร็วล่อมันไปเร็วล่อมันอย่าเทเยอะ
มาดิมาดิ มานี่มาปลายักษ์หลาย
โอ้มันไปอยู่ตัวใหญ่ไปอยู่นู่นเหรออาปากใหญ่มากเลยตา
โยนดิลูกโยน
โอ
มือ้ ตัวกลัวปลาไหม
มันจะงับมือเราไหม มันจะงับมือเราไหม
เต็มตัวอ้าปากสีลูกทั้งหลาย
แพ้อู้ตัวนี้ตัวมันเริ่มเลยนี่เนี่ย
มากินกิน มันก็ใหญ่ทุกตัวหนู
อ้าปากเร็วๆอ้าปาก
นี่พึ่งพึ่งนี่เห็นไหมตัวบนลง
โอ
มันจะป้อนมัน
ไอ้ลูกพ่อลูกพ่อกินเร็วลูกพ่ออ่ะ
้ ว้าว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 
อาใช่มาแล้ว
มันอ้าปากเลยต้า
ว้าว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 
พ่อลูกพ่อมาเร็วลูกพ่อลูกพ่อ
อู้
มันไม่อ้าปากเราล่อมันอีกล่อมันอีก
หัวจะทิ่มนะตา
พวกตัวใหญ่ๆตัวนี้
แพ้
ตัวมันโคตรเยอะเลยอ่ะ
แพ้ ไหนลูก โทรศัพท์
จับลูกไว้